ไข่ลูกเป็ดเวียดนามจ้ะ มีหน่วยงามแน่บ่งามแน่แล้วจ้ะ เป็นระยะสอง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะทุกคนมวยได้ตำซั้วเนาะจ้ะ อยากกินส้มตำแซ่บๆเนาะจ้ะ นี่ตำซั้ว โอ้นะ เต็มจานบักใหญ่หนึ่งจ้ะ จานใหญ่ๆเลย เดี๋ยวขอคนก่อน นี่ แล้วก็ ไข่ลูกเป็ดเวียดนามจ้ะพี่น้อง เอาไว้อย่างนี้เนาะ จังแนมเห็น ฟึบ แนมเห็นบ่จ้ะ เดี๋ยว ห่อนคักจ้ะ ร้อนเว่อร์เวอร์ <laughs> เต็ม เต็มหมดแล้วจ้ะ เอาเอาซ้ำที่ใดเนาะ มาจ้าสิบแซ่บน้ำกันจ้ะลืมหนังไก่ทอดตัวละจ้ะ หนังไก่ทอดใส่น้ำ ผักกะมีแรดิช อ่าฟิลเล่หรือเปล่าไม่แน่ใจด้วยจ้ะ แล้วก็ข่า ข่าอ่อนลวก แตงกวา แล้วก็คะน้าหวาน แซ่บด้วยจ้ะพูน ขนมจีน เส้นเหนียวหนุบหนับเหนียวพันยันไส้ ไข่ลูกเป็ดเวียดนามจ้ะ มีหน่วยงามแน่บ่งามแน่แล้วจ้ะ เป็นระยะสอง อันนี้เป็นโตอ่อนเพิ่นจ้ะ อืม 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 ข่าอ่อนจ้ะ หอม กินกับป่นกับลาบ แซ่บ หืม ไข่ขาวเพิ่นแข็งๆเลยจ้ะ บางคนก็มัก บางคนเพิ่นก็บ่มักเนาะ ใส่อันนั้นเด้อจ้ะ พริกสดมื้อนี้ บ่แดงปานใดจ้ะ แรดิชกรอบๆ รสชาติคล้ายๆหัวไชเท้าแต่ว่าอ่อนกว่า อืม ไข่ ตอนแรกเพิ่นมีตัวอ่อนอยู่นี่เมื่อแกะออก แกะออกก็ได้แบบนี้จ้ะ อือ ไข่ขาวแข็งยำยาก ส้มตำ พูนจาน พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะจ้ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ ลืมกิน คะน้าหวาน ตอนแรกว่าสิเอามากินกับหมูบักนาว พอดีหมวยสั่งไข่ลูกมาย่านมันเป็นโตนะจ๊ะ อากาศมันร้อนก็เลยกินไข่ลูกก่อน อืม แบบใหญ่จ้ะ สดกินเม็ดกระถิน อืม อืมลืม หน่อไม้ฝรั่ง แม่พี่เพิ่นมาเม่นอยู่จ้ะว่า กินหน่อไม้ฝรั่งดีมีประโยชน์ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะ บางทีหมวยก็ รู้บ้างไม่รู้บ้าง คนเรา <laughs> ไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะรู้ไปทุกอย่างนะจ๊ะ เผ็ดคัก ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน กินหน่อยนี่ เริ่มสิเป็นตัวแล้วจ้ะ ขนเพิ่นสีดำๆนี่ อันนี้บ่กล้า เขาบอกว่าแหล่งโปรตีนชั้นดีอยู่ตรงนี้แหละ คนเวียดนามกับคนกัมพูชาเพิ่นพาว่าเนาะจ้ะนี่ แต่ว่าเราสิแกะกินแต่หม้องสี สีเหลืองเนาะ มีขาเหรอจ้ะพี่น้อง ผ่านก่อนเด้อจ้ะตัวนี้ กินแต่แบบนี้ก่อน <coughs> บางเทื่ออากาศมันร้อนเนาะจ้ะขนส่งก็จะร้อนเนาะจ้ะ สองสามมื้อ เผ็ด ข่าอ่อน อ่อนๆซื้ออยู่ตลาด กินกับป่นแซ่บ ป่นแล้วก็ แจ่ว แจ่วบองเนาะจ้ะ อร่อยมาก ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เฮือนใกล้ร้านเหล้าอาจจะมีเสียงเพลง เข้ามาเนาะจ้ะพี่น้อง แซ่บ อิ่มพอดีเผ็ด ตำบักหุ่งเต็มจานไง เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ ตำซั้วไข่ลูกเป็ดเวียดนามเนาะจ้ะ กินแกล้มกับผักทั้งผักสดผักลวกมื้อนี้แซ่บหลายทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แล้วก็ทั้งฮ้อนพร้อม คือเก่าเนาะค่ะถ้าหมวยกินสดลวดกินมูมามกินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าหมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย